สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม Aofza Gamer X Channel นะครับ วันนี้มาอยู่กับตอนที่สองของมังงะโบรูโตะกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู part แรกนะครับ ก็กดกลับไปดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลย เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านโคโนฮะ ทีมของโบรูโตะกำลังทำภารกิจอย่างหนึ่ง แล้วโคโนฮามารุก็ได้ติดต่อมาจากโบรูโตะว่า และและนี่ก็คือสถานการณ์ตอนนี้นายเข้าใจแผนหรือเปล่า บ้าจริง นายฟังอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เออแล้วโบรูโตะก็ตอบมาว่า เออ เออ ขอใช่ ขอโทษ โทษทีโคโคโนฮามารุ ผมได้ยินชัดเจนเลยล่ะ นายเหม่ออีกแล้วเหรอ ช่วงนี้นายดูแปลกๆไปนะ เป็น ไม่เป็นไรแน่เหรอ โทษที ไม่เป็นไร ฉันสบายที แล้วโบรูโตะก็ได้ครุ่นคิดไปกับเรื่องที่คุยกับซาสึเกะไว้นะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นผมไม่เคยเห็นเจ้านี่อีกเลย และนั่น และนับตั้งแต่นั้น และนับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยรู้สึกแบบนั้นอีกเลย ซาสึเกะก็ได้นิ่งเงียบไปสักพักนะครับ แล้วซาสึเกะได้พูดว่ามันไม่ง่ายเหมือนการสะกดจิตที่เวลามันหยุดลดลงของตัวเองมันเอง นอกจาก นอกจากที่นั่นโดยตรงแล้วก็มีฉันที่เห็นผ่านเนตรสังสาระ ไม่ได้มีใครนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันไม่ได้พูดเพื่อต้องการที่ให้นายกลัวหรอกนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายนายมันผิดปกติ นายต้องระวัง โดยเฉพาะรอยผนึกของมือนาย ฉันจะหาวิธีตรวจสอบให้เอง ในระหว่างนั้นนาย ถ้านายรู้สึกแปลกๆ รีบบอกให้ฉันรู้ทันที คิด คิดมัน คิดมันไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ตอนนี้ฉันต้องจด จดจ่อกับการทำภารกิจ ภารกิจสิ การไล่ล่าจับกุม จับกุมเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะ หลังจากนี้จะมีโจรสามคนปล้นธนาคารของโคโนฮะไป ขอแนะนำให้ท่าน ท่านที่จะออกนอกหมู่บ้านควรระวังนะคะ ขอให้ทุกคนติดตามข่าวและระวังกันด้วยนะครับ แน่นอนทุกทุกอย่างผ่านไปตามแผน สำหรับพวกเรามือป่วนอย่างพวกเรา พวกเรานั้นแค่เรื่อง แค่เรื่องจิบๆเท่านั้น เหลือแค่ไปเจอกับหัวหน้าที่ตามนัดเอาไว้เท่านั้น เฮ้ย อ้า มิสกิได้จับตัวของโจรสามคนพวกนั้นไว้นะครับ นั่นมันตัวบ้าอะไรกันวะนั่นน่ะ ช่างมันรีบไปเร็ว ซาราดะก็ ก็ได้จับตัว ตัวโจรอีกคนนะครับ เสร็จแล้วก็เคลี้ยงไปเลยนะครับ บ้าเอ้ย ไม่มีทางเลือกแล้วสินะ ฉันจะเล่นกับ กับแกสักหน่อยแล้วกันเจ้าหนู ซาราดะได้ทำการหลบดาวกระจายที่โจรพวกนั้นโยนเข้ามานะครับ แต่แล้วซาราดะก็ได้สวนกลับไปนะครับ เตะสวนกลับไปนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหัว หัวหน้ารองหัวหน้าของพวกโจรนะครับ ก็จะบอกว่าได้บอกว่าแย่ละสิ มี มีแค่นี้เท่านั้นเองเหรอ เจ้าหัวขโมยจอมป่วน ดูเหมือนจะ ดูเหมือนจะคุยกันไว้เยอะนะ ขอโทษทีที่มาขัดจังหวะ แกอาจจะมั่นใจในความสามารถของแกถ้าเทียบกับหัวหน้าของพวกเราแล้ว แล้วแกมันก็แค่เด็กเมื่อวันซืน เหรอ งั้นเขาแข็งแกร่งมากสินะ อยากเจอจัง หน่อยแน่ แกยังจะกล้ามาดูถูกฉันอีกเหรอ ซาราดะได้รับหมัดเสร็จแล้วก็สวนกำลังโดนมีดของแทนนะครับ เป็นมีดอาบยาพิษ ถ้าถ้าอยากจะเจอขนาดนั้นแล้วก็ฉันจะสนองให้เอง แต่เป็นตอนที่เป็นศพแล้วเท่านั้นนะ ซาราดะตายซะ อือโบรุโตะได้ทำการตบเตะพวกโจรนะครับ โบรุโตะแบบนี้ไม่สมกับเป็นเธอเลยนะเนี่ยซาราดะ ไม่ระวังแบบตัวแบบนี้ เออ อืม ก็แค่อยากจะให้มันดูเหมือนละครสักนิดหน่อย มันที่จะมันในการต่อสู้สักหน่อย ยังไงก็ขอบใจไว้ที่ฉันเลี้ยงน้ำชานายนะ แย่แล้วสิ เนี่ย นี่ นี่ยังจะโผล่มาเพิ่มอีกคนคนงั้นเหรอ จะจัดการคนเดียวทั้งหมดคงไม่ไหว โจร พวกโจรนะครับได้ทำการหนีไป ใช่ ใช่สิ ถ้าเราเปลี่ยนสถานการณ์เป็นสามรุมหนึ่งคงทำให้ต้องหนีได้ ที่นี่ ทีนี้เข้าแผนละ ที่เราจะสะกดรอยตามไปถึงหัวหน้ามัน แกยังไม่หนีไปไหนนี่ เฮ้ย อยู่ตรงนั้นสินะ สวยละ กระสุนหัวจักร นี่จะบ้าเอ้ย นี่นาย ฟังแผนที่คุยกันไว้บ้างไหมเนี่ย มันจะเป็นตามแผนได้ยังไงในในเมื่อนายจัดการศัตรูหมดแบบเนี้ยโทษทีฉันลืมแผนน่ะ นั่นคือแผนของเธอ นาย นายคงหมายถึงฉันก็ฟัง แต่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวามากสินะ เฮ้ย แล้วอย่างเงี้ยนายจะ นายจะเป็นกำลังเสริมได้ยังไงล่ะทีเนี้ย นายนี่ชอบมาจุ้นเอาตอนจบทุกที เออใช่ ฉันว่าไปกันต่อกันเถอะ เดี๋ยวจะไปนัดสายกันพอดีกับเจ้าพวกชิกาไดอีก แล้วก็คนอื่นๆด้วยโบรุโตะ ให้ผมเอา ให้ผมเดาคงหมายถึงไอ้นั่นสินะ อ่าใช่แล้ว กำลังปิด กำลังเปิด กำลังจะปิดแล้วด้วย เฮ้ย พวก พวกเธอกำลังจะไปแล้วเหรอ เดี๋ยวในหน้าซาราดะ โคโนฮามารุก็ได้พูดออกมานะครับ ยุ่งยากชะมัด ฉันเดาว่างานจะออกมาดีนะ ตัดกลับมาที่หมู่บ้านโคโนฮานะครับ แล้วเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่นารุโตะที่อยู่ในห้องทำงานนะครับ ก็บอกก็เป็นแผนกำลังดำเนินแผนการสอบปากคำนะครับ หน่วยเทคโนโลยีนินจาชูนินปัดพิเศษโทโทโนคาคาตะคาราสึเกะ เห็นเห็นได้ชัดว่าได้รับผลกระทบภายใต้การควบคุมทางจิตใจ ทางจิตใจที่ไหนสักแห่งนอกหมู่บ้าน ว่าไงนะ โดยการควบคุมจากใครสักคน คนที่พูดคือนายคาราสึเกะ ในช่วงการประลองนั้นเหรอ ชิกามารุได้พูดนะครับ หลังจาก หลังจากที่เยียวยาจิตใจของ ของตัวตนเดิมของเขาน่าจะกลับมา ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ยัง ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ แล้วซาอิก็ได้พูดออกมานะครับ ในขณะที่เขาไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็ได้ทำงานและสนใจตัวศัตรูของพวกเรา แล้วฮิบิกิก็ได้พูดต่อสวนกลับมานะครับ ซึ่งมันก็มีหลักฐานการรั่วไหลของข้อมูลเทคโนโลยีไปยังศัตรู นารูโตะก็ได้พูดออกมานะครับ พวกนายคิดว่านั่นอาจจะต้องรับผิดชอบการโกงของโบรูโตะไหม ฮิบิกิก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่ พวกมันน่าจะเชื่อในฝีมือการจัดการของคาราสึเกะเท่านั้น ไม่ว่าคำแนะนำนั้นจะจะส่งจะทรงพลังแค่ไหน แต่การกระจายออกไปต่อผู้คนเป็นวงกว้าง มันจะทำให้อ่อนแออ่อนกำลังลงไป ซาอิก็ได้พูดต่อนะครับ ว่าเรายังเรายังไม่แน่ใจเต็มที่ แต่ แต่ก็เป็นไปได้ที่ศัตรูอาจจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนินจานะครับ นารูโตะก็ได้ตอบมาเลยว่าได้ งั้นฉันฝากซาอิกับคุณฮิบิกิช่วยดำเนินสืบต่อไป ส่วนชิกามารุคอยรักษาเจรจากับคาราคาราสึเกะต่อไปนะ เข้าใจแล้ว ไม่ว่ายังไงเขาก็ยังมีฝีมืออยู่ ฉันว่าคงไปได้สวย ฝากที่เหลือกับนายด้วยนะชิกามารุ สองคนนี้ได้สนทนากันนะครับ ส่วนที่เหลือ แล้วก็มีเสียงเคาะประตูเข้ามานะครับ รายงานค่ะ ทีมของคุณโคโนฮามารุกลับมาแล้วค่ะ ส่วนเจ้าหัวขโมยทั้งสามคนถูกจับกุมแล้วนะคะโบรุนารุโตะได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจนะครับ ฮะ ทีมของโบรุโตะเหรอ ทำสำเร็จเหรอ ฮ่า ก็ไม่เร็วดีเจ้าพวกนั้น มีอะไรไฟแช็ก มีอะไรเธอ เธอมีไฟแช็กไหม ที่นี่ไม่เขตปลอดบุหรี่นะคะคุณชิกามารุ เออ ฉันรู้แล้วนะ เมื่อกี้เธอจับ จับมาได้สาม แสดงว่าเจ้าหัวหน้า พวกมันชื่อว่าโซโจจิ ยังไง ยังตามจับมือได้สินะ ใช่ หนึ่ง หนึ่งในระดับต้นๆของรายชื่อหนังสือ บิง บิงโกบุ๊ก ไม่ใช่แค่รูปร่างหรือเสียงของศพที่เข้ามาที่เขาลงมือฆ่า แม้แต่ความทรงจำของเหยื่อที่เขา ที่เขาก็สามารถถ่ายโอนมาด้วย แล้วนารูโตะก็ได้พูดนะครับว่าเราต้องรีบจัดการอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าแต่ชิกามารุก็ได้พูดออกมานะครับว่าแต่ ปล่อยเรื่องเจ้าหัวขโมยสามคน ที่พวกฉันจัดการเอง นายน่ะคิดถึงเรื่องการประชุมเท่านั้นก็พอ เออ มีการประชุมวันนี้สินะ ไม่เอาน่ะ ต้องให้ฉันคอยเตือนนายอีกสักกี่รอบเนี่ย นายต้องเจอกับไดเมียวแคว้นไฟ อย่าลืมสิ อย่าปล่อยให้เขารอนานนะ โอเคได้เข้าใจแล้ว ครับ ผมจะดูแลสถานการณ์เป็นอย่างดี ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ได้ครับ ผมจะดูแลเอง ยุ่งยากชะมัดเลยแฮะ พ่อฮะพ่อ ตอนผมไปซื้อร้านก่อนหน้าเนี้ย ดันเต้นนี่ด้วยไงล่ะ เด็กหนุ่มปริศนาได้พูดออกมานะครับ ผมยังไม่มีอันนี้เลย มันเป็นอันที่ผมอยากได้อยู่พอดี โทษทีนะเทนโด เอนโด ถ้าพ่อไม่รีบ พ่อจะไปประชุม กับท่านโฮคาเงะสายแล้วนะ ยามากะโอกะ ครับนายท่าน ฝากดูแลเทนโดด้วยนะ ฉันไม่แน่ใจว่าดูแลเป็นอย่างดีล่ะ เข้าใจแล้วครับ ทางนี้ครับ อืม อ่าแป๊บนึงนะครับ ตัดมาที่นะครับ ตัดมาที่ร้านขายร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับ เฮ้ย ยามาโอกะ มีอะไรเหรอครับคุณหนู ชุดการ์ดคัมภีร์นินจาร้านนี้เหลืออีกกี่ชุดเหรอ ผมขอร้องนะครับคุณหนู ร้านนี้ชุดการ์ดนินจาจำกัดแค่สามชุด ต่อผู้ซื้อนะครับ อะไร อย่าไร้สาระไปหน่อยเลยนะยามาโอกะ เขาจะกล้าปฏิเสธเงินต่อหน้าต่อหน้าเหรอ แบบเนี้ยคงมีแค่คนโง่เท่านั้นนะ ถ้าผมซื้อไม่ได้แล้วก็ ฟิงผมงั้นผมเหมาทั้งร้านเลย อันนี้ อันนี้ทั้งหมดสามสิบเรียว เอาละ ได้มาแล้ว เร็วเซ่ แล้วโบรูโตะครับ ก็ได้เปิดการ์ดคัมภีร์นินจานะครับ แล้วสรุปก็คือ โบรูโตะได้การ์ดของนารูโตะที่เป็นโฮคาเงะนะครับ แล้วโบรูโตะก็บ่นออกมาใหญ่เลยว่า อ้า ให้ตายสิ ได้ของห่วยๆแบบนี้อีกแล้ว ชิกาไดอีกก็ได้หัวเราะนะครับ เสร็จแล้ว สะอะไรนะ อิโนจินก็ได้บอก บอกว่าอะไรกัน นายได้การ์ดตัวพิเศษแล้วนะ ของหายาก ของหายากแบบเนี้ย มันห่วย แบบนี้มันห่วยยังไง ฉันได้เหอะ ฉันได้การ์ดที่เหี่ยวแบบนี้มันตั้งห้าใบแล้วนะ เอะ ใบนี้เป็นใบที่สอง เป็นใบที่สองแล้ว อ้าย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย แล้วมันโหดร้ายอะไรขนาดนี้ ให้ตายสิ ฉันจะไม่ ฉัน ไม่อยากซื้ออีกแล้ว แต่มัน คุณไม่ทันใดนะครับ โบรูโตะก็ได้ซื้ออีกอันแล้ว ขอซื้ออีกอัน เออ เอาไปสิพ่อหนุ่ม โบรูโตะ นายน่ะคิดจะใช้เงิน เออ จากภารกิจ เงินที่ได้จากภารกิจทั้งหมดเลยเงียบหน่า ยุ่งยากจริงๆ แล้วใบไหนที่อยากจะได้ล่ะ เฮ้ๆ ถ้าฉันได้แล้วจะโชว์ให้นายเองแหละน่ะ มันหายากสุดๆ แล้วไม่แน่นะ ชาตินี้อาจจะไม่ได้โอกาสได้เห็นมันอีกเลย ฉากตัดกันมาที่ซาราดะกับ มิสกินะครับ พวกผู้ชายนี่บ้าชะมัดเลย ขนาดที่ว่ามองเห็น มองไม่เห็นอะไรอยู่ข้างในด้วยซ้ำซะอีก ก็จะยังจะซื้ออีก มันสนุกตรงไหนกัน นั่นมันชุดการ์ดคัมภีร์นินจาที่เขาเรียกกันว่าคอผอนอนะครับ มิสกิได้พูดนะครับ ไอชุดการ์ดที่ใช้เหล่านินจาในประวัติศาสตร์นั่นนะ นิยามมาก นิยามมากในเด็ก นิยมมากในเด็กหมู่บ้าน ขออภัยนะครับเมื่อกี้ นิยมมากในหนึ่งหมู่บ้านเลยครับ ดังมาก ดังมากขนาดร้านที่ ที่ใหญ่ๆน่ะ ขายหมดตั้งแต่วันแรกที่ของมาถึงเลย อืม มิสกิ เธอนี่รู้เยอะจังเลยนะว่าแต่ไม่เล่นเหรอ ไม่ละครับ ผมน่ะ เฮ้ย หืม อะไรอ่ะ อืมอืมอืมเอ้ย นั่นลีไม่ใช่เหรอ มีอะไรมาส่งข่าวตอนซ้อมอีกแล้วเหรอ ใช่แล้วครับโบรุโตะคุง อาจารย์โคโนฮามารุเรียกครับ เอาจริงดิ อ้าย ช่วยรบกวนเวลาพักหลังภารกิจได้ไหมเนี่ยโบรุโตะ เฮ้ยโบรุโตะ ฉัน ฉันขอ ฉันขอแนะนำมา ฉันขอแนะนำ ลูกชายของท่านไดเมียวแห่งแคว้นไฟ มาโดกะอิเคียว มาโดกะเทนโกะ ไดเมียว นายคือโบรุโตะสินะ เป็นเกียรติที่ได้มาพบ มาโดกะเทน มาโดกะเทนโกะ เรียกว่า เรียกฉันว่าเทนโกะ เทนโดะเฉยๆก็ได้ อ่า ฉันอุซุมากิโบรุโตะ เรียกโบรุโตะก็ได้ ยินดีที่ได้รู้จัก อืม ในฐานะที่นายเป็นลูกของโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ด นายไม่คิดว่าเสื้อผ้านายจะดูโทรมไปหน่อยเหรอ อะ อะไรนะ แต่ยังไงว่าทำงานหนักขนาด นั้นน่ะ นายคงมีฝีมืออยู่สินะ ไอเด็กบ้านี่มันคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน โบรุโตะได้คิดในใจนะครับ เฮ้ย อาจารย์คุโนฮามารุ สรุปเกิดอะไรขึ้น ขึ้นกันแน่ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะโบรุโตะ นี่เป็นหนึ่งในภารกิจนะโบรุโตะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ ไปอีกไม่กี่วันนายจะช่วยเป็นบอดี้การ์ดให้หน่อย บอดี้การ์ดเหรอ เด็กคนนี้ นี่มันอะไรกัน ทำไมผมต้อง ทำไมต้องเป็นผมเรียกคนอื่นก็ได้นี่ ซาราดะหรือมิสกิก็ได้ มันก็แค่ผมไม่แน่ใจว่าจะเข้ากับเด็กคนนี้ได้หรือเปล่านะ โคโนฮามารุก็ได้ตอบส่วนจะได้สวนเลยนะครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิ หลังจากนี้แคว้นไฟจะเป็น ก็จะเป็นของท่านไดเมียวมาโดกะอิเคียว ท่านถึงขนาดเลือกนายด้วยตัวเองเลยนะ ท่านไดเมียวอยู่ที่หมู่บ้านของเราในช่วงที่มีการประชุม และเราก็ต้องแน่ใจ ว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของท่าน โคโนฮามารุก็ได้พูดต่อนะครับ อย่างเอาอย่างนั้น ส่วนหนึ่งของคำสั่งฉันจะโชว์ให้เห็นว่างานห่วยๆของนินจานี่คืออะไร งั้นบริการหมายถึง อืม ครึ่งหนึ่งของงานก็คือการเป็นคนรับใช้แล้วนะ อ๋อ เฮ้ย ไม่มีรสชาติเลยแฮะ เกิดมาก็เคยพึ่ง จินชาถูกๆครั้งแรก เฮ้ยไอ้โบรุโตะ โอกาสของนายแล้วนะ ฉันอยากจะให้นายพาฉันไปดูชีวิตระดับนายหน่อย ฉันสนใจจัง โบรุโตะก็ได้ทำหน้าแบบขอไปทีนะครับ อาจารย์ นี่เป็นส่วนหนึ่งของงานด้วยใช่ไหม ผมอยากจะอัดเจ้าหมอนี่สัก สักหมัดจะตายอยู่แล้ว เออ นายแค่ผ่าน นายแค่ต้องผ่านมันไปได้นะนะ พอถึงท้ายที่สุด นายก็จะได้เรียนรู้อะไรหลังจากนี้เยอะแยะเลย เฮ้ย เอาจริงดิฟะ เฮ้ ฉันดีใจที่ได้เจอนายนะโบรูโตะ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็สำหรับมังงะโบรูโตะหลังจาก The Movie ตอนที่สองนะครับ ก็อาจจะพูดติดขัดไปบ้างนะครับ ก็ขออภัยสำหรับเรื่องนี้ด้วย ก็สำหรับใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครอยากได้มังงะเรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ ถ้า แล้วก็ถ้าคอมเมนต์ไหนยอดไลค์เยอะที่ เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่ผมจะเคยเห็นมา งั้นผมจะทำมังงะเรื่องนั้นเลยครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย